โอ้ คักขนาด ตะปุตะปิมากทุกคน มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง อันนี้คือพาข้าวแลงของน้องหล้ามื้อนี้เนาะ นี่ เฮลโล สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮา และก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าจ้า วันนี้เฮาก็มาอยู่กับช่องสาวหล้าสาวอัตตปือคือเก่าเด้อ ก่อนพี่น้องสิเข้ามารับชมคลิปน้องหล้ามื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล้าคือเก่าเด้อ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหล้าเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า มื้อนี้ก็สิมาพี่น้องแกงเห็ดปวกใส่ยอดบักอึหรือว่ายอดผักทองเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดปวกที่แม่กับน้องสาวไปหาเนาะ เพิ่นไปถางหญ้าอยู่สวนพี่น้อง ก็เลยได้เห็ดปวกมาบักหลายๆหนึ่งพี่น้อง พู้นน่ะ จนเต็มกระสามดำเลยเนาะ จนว่าหลายอีหลีจนแบบดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ดอกยาวแบบดอกคึกๆ โอ้โห ดอกอีหยังบ่ฮู้ประมาณนี้นะพี่น้อง โคตรใหญ่เลย น้องหล้าก็บ่เคยเห็นนะว่าเห็ดปวกใหญ่ปานนี้พี่น้อง แต่ว่านี่น่าจะแม่นเห็ดปวกโพนหรือว่าเห็ดปวกกระดอเขาเอิ้นพี่น้อง บักหลายๆหนึ่งพี่น้อง อีแม่ว่าหลายแท้หลายว่าเพิ่นว่าเก็บมาเพิ่นว่าเพิ่นกินอยู่ไร่ก็เทื่อหนึ่งแหละ เอามากินอยู่เรือนอีก พุ่นน่ะได้บักหลายเลยพี่น้อง น้องหล้ามากะมาล้างอยู่เรือนเนาะ อีแม่เพิ่นหาแล้วเฮาก็ต้องมาล้างมาหยังพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆสะสะออนขนาดเลยนี่ สิมาเฮ็ดแกงนี่พี่น้อง แกงกินแลงเฮามื้อนี้ล่ะ สิแกงเห็ดปวกใส่ยอดมักอึเนาะ นี่เห็ดปวกดอกใหญ่ขนาดข่าก็ใหญ่พี่น้อง ใบก็ใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า ใหญ่อีหลีอีหลอเด้อ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ กินเห็ดปวกนำกันเด้อ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆค่ะ สิพาพี่น้องมาล้างเห็ดปวกเนาะ ตอนนี้ก็ทำการทำความสะอาดเห็ดปวกเนาะพี่น้อง เบิ่งสิ ทางดอกใหญ่ดอกยาว ขาก็ใหญ่ โห เป็นตาสะออนคัก เป็นตาอยากเห็นตอนว่ามันอยู่ดินหั้นนะพี่น้อง แล้วเราก็เป็นคนเก็บหั้นนะ แต่ว่าน่าเสียดายที่เราบ่ได้ไปไร่มื้อนี้พี่น้อง คันไปไร่ก็อู้ย คำสิม่วนเนาะ เก็บเห็ดปวก บ่คิดแน่ว่าสิมีเห็ดปวกยามนี้พี่น้อง เพราะว่าคิดว่าน่าจะเบิดตอนนั้นแหละ เพราะว่าตอนน้องหล้าหาตอนนั้นก็บักหลายๆหนึ่งพี่น้อง จนว่า สามสี่ มื้อซ้อนได้เห็ดปวกหั้นนะพี่น้อง ดอกหลายหลาย สุดท้ายมาออกอีกพี่น้อง ออกสุดนี้ก็โอ้ยเป็นตาแพงขนาดเบิ่งแหม ดอกใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ไง ดอกใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้อง น้องหล้ามา น้องหล้าอีแม่มาแต่ไร่เพิ่นว่าให้ล้างเห็ดปวก น้องหล้าก็คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดปวกน้อยคือแต่กี้หั้นเนาะ บ่คิดว่าสิเป็นเห็ดปวกใหญ่แบบนี้หั้นนะพี่น้อง บัดเบิ่งในถุงเพิ่น โอ้โห เห็ดปวกมีแต่ดอกคักๆ ดอกใหญ่ๆ แข็งอีกได้นี่ แบบว่าเห็ดปวกอดีนี่มันบ่อ่อนหั้นนะพี่น้อง ตีนมันก็แข็ง ใบก็แข็ง มันบ่เละเนาะ ที่จริงแล้วเพิ่นก็เก็บมาแต่เพลพุ่นละ สามเพิ่นสิมาฮอดเรือนก็จนว่าค่ำหั้นนะพี่น้อง สุดท้ายมามันยังแข็งคือเก่า มันบ่คือเห็ดปวกโตน้องหล้าหาแต่กี้แต่กี้หั้นเป็นเห็ดปวกน้อยเนาะ มันก็เป็นอ่อนๆเละๆแลวๆ อันนี้นี่แข็งขนาดกินก็หวานหวานเลยพี่น้องเอ้ย นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆดอกดอกเป็นตาแพงหั้นนะ มันเกิดอยู่อันนั้นแม่ว่าอยู่แถวโพนเพิ่นว่าหลายเพิ่นว่าแถวโพนแบบว่าเฮาจูดหั้นนะพี่น้องมันเป็นบ่อนเฮาจูดไร่จูดซังนี่แหละมันออกหลายแม่ว่ามื้ออื่นก็สิลองไปเบิ่งเนาะบัดได้เห็นจั่งซี้แล้วก็สิลองไปเบิ่งว่ามันสิยังมีหรือบ่หั้นนะเห็ดปวกนี่แต่ว่ามันน่าจะยังมีเพราะมันโคตรหลายเลยเบิ่งแหม อันนี้เราก็ทำการทำความสะอาดล้างใบล้างหยังมันก่อนเราล้างใบมันก่อนเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเราล้างใบมันอ่าน้ำหนึ่งหลังจากนั้นเราก็สิไปล้างขูดเอาดินออกแต่ตีนมันหั้นน้ำหนึ่งพี่น้องก่อนเราสิเอาไปแกงไปหยังก็ได้
คักขนาดตะปุตะปิมากทุกคน
มาตอนนี้เราก็ทำการ อันนี้ทำการ
บ่ฮู้ว่าเห็ดปวกอีหยังอันนี้พี่น้องอันนี้นี่
แกะหรือว่าอิหยังขี้ดินมันนี่แหละโอ้ยอิหยังบ่รู้พี่น้องนี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
น้องสาวกับอีแม่เราเก็บมาแต่ไร่คือเก่าพี่น้องเราไปไร่มื้อนี้นะเราก็เลยไปพ้อเห็ดปวก
สับสน <laughs> เห็ดปวกใหญ่มากเบิ่งติ
อ่าพี่น้องแม่ ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่สะออนคักเนาะ
แม่นใหญ่อีหลี
น้องหลาสิแกงเห็ดปวกมื้อนี้พี่น้อง
ซอย
สิกินเห็ดสิแกงเห็ดปวกใส่ยอดมักอึเนาะ ปาด มา
โอเค ดอกใหญ่มากทุกคน <laughs> ตอนนี้ทั้งพากย์เสียงทั้งเสียงในนั้นเลยโอ้โหสุดยอด
แต่ดอกใหญ่ๆเลยคักขนาดเลย
ตัวอันไม่ชา
ดอกบักใหญ่มากเลยทุกคน ล้างกะสะออนเนาะ มันพึมพับพึมพับมันใหญ่
ดอกใหญ่ๆ
เช็ดยังไงกีก็
มาบัดนี้พี่น้องมื้อนี้ก็ล้างเห็ดปวกในมื้อนี้ก็บรรยากาศโคตรดีเลยบอกเลยว่าฝนตกชุ่มฉ่ำเนาะฝนตกบักแฮงเลยพี่น้องตอนนี้เนาะน้องหลาก็เลยทำการพากย์เสียงเอาเนาะเพราะว่าตอนเราถ่ายคลิปหันทางฟ้าห้องฟ้าเลื่อมฝนตกขนาดคะนี้เลยพี่น้องเพราะว่าอีแม่เรามาแต่ไร่ก็ค่ำประมาณอยู่ห้าโมงเนาะพี่น้องมาฮอดเฮือนน้องหลาก็นึ่งข้าวไว้ท่าแล้วแหล้วเนาะพี่น้องก็มาเพิ่นมาก็เพิ่นว่าให้บอกให้ล้างเห็ดปวกน้องหลาก็เลยไปล้างเห็ดปวกนี่ล่ะนี่ทำการล้างเห็ดปวกขูดตีนขูดหยังออกเราทำการทำความสะอาด อ่าทั้งใบทั้งตีนเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็ดปวกมันแบบเป็นเห็ดที่แบบเกิดอยู่ในดินนะโผล่มาแต่ดินเลยนะพี่น้อง ออกมาแต่ดินโดยเฉพาะเลยเนาะแบบว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่หั้นนะมันมุดอยู่ในดินจังซี้นะพี่น้องมันก็เลยแบบมาแบบความเปื้อนหน่อยนึงว่าซั้นก็บ่ได้น้อยได้หลายเติบแต่ว่ามันใหญ่จังซี้ก็แถวกลางๆก็บ่ได้เปื้อนปานใดพี่น้องแบบมีแต่แถวตีนแล้วก็ล้างใบจังซี้เนาะมันสิเปื้อนแถวใบกับตีนเท่านั้นพี่น้องเราก็ทำการขูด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 นี่ล้างแล้วแหละอันนึงเนาะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราล้างแล้วยังอีกยังบักหลายนะเพราะว่ามื้อนี้อีแม่เราก็ได้หลายเติบเราสิแกงเบิดนี้เลยพี่น้องจ๋าที่จริงแล้วน้องหลาก็อยากนึ่งเนาะด้นแหละบ่เคยกินนึ่งเห็ดนะนะพี่น้องคิดว่าอยากกินนึ่งเห็ดแต่ว่าอีแม่ว่าว่าอยากแกงก็เลยเอาใจเราซะเจ้าของเห็ดว่าซั้น <coughs> เสียงไม่ดี เราก็ทำการขูดขูดขูดพี่น้องเอาดินตัวมันเปื้อนเปื้อะหันออกเบิดเลยนะพี่น้องขูดจนเบิดตัวมันมีแบบปวกแบบอีสังขึ้นมากะ ล้างจนเบิดเลยทำความสะอาดเบิ่งแม้เป็นตาแพงขนาดเห็ดปวกก็ได้ ตัวใดที่แบบมันบ่งามบ่ซังเราก็สิตัดออกอิหยังประมาณนี้เนาะ ขูดหัวขูดหางแล้วก็ขูดตีนขูดสังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเรายังบ่ทันเบิดเท่านี้ได้เราล้างพี่น้อง เราก็ล้างหอบนี้ก็เป็นน้ำที่สองเนาะ ทำอิฐหั้นเป็นน้ำที่หนึ่ง อันนี้เป็นน้ำที่สองแล้ว น้ำที่หนึ่งก็ล้างใบเนาะพี่น้อง ล้างใบแล้วก็มาใส่น้ำที่สองก็มาขูดตีน น้ำที่สามเราก็จั่งสิมาล้างทั้งเบิดเลย รวมทั้งตีนรวมทั้งใบแล้วเอาไปแกงหรือว่าเราก็สิบิครึ่งกลางอีสังออก จีครึ่งจีครึ่ง เพราะว่ามันเป็นดอกใหญ่พี่น้อง คันเราแกงจั่งซี้ก็สิใหญ่กะโดคะเดเนาะ บัดนี้เราก็ทำการขูดๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งฟ้าร้องฟ้าเหลื่อมเนาะ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดคลิปมื้อนี้โคตรอันตรายเลยน้องหล้าก็ย้านฟ้าผ่ากับปานนั้น <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ก็ย้านฟ้าผ่าได้พี่น้อง เพราะว่าที่จริงแล้วก็บ่ได้เปิดเน็ตเปิดสังดอก แต่ว่าเราแบบมีความเกรงหน่อยนึง แล้วก็มีความย้านหน่อยนึงเนาะ ฟ้าเหลื่อมมาบๆพี่น้องเอ้ย ในการล้างเห็ดเฮามื้อนี้ อ่าโอเค เดี๋ยวน้องหล้าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังต่อวันนี้เบิ่งต่อไปเลย อ่าโอเค มาดังไฟ เอาตอนนี้เฮาก็มาค้างหม้อจนหนอจนหม้อในหม้อในน้ำ น้ำในหม้อเดือดเนาะ โอ้ยเว้าหยังก็ได้ <laughs> เว้าไปเว้ามา น้ำในหม้อเดือด แล้วก็อีแม่ก็จีสลีนำเนาะ เฮาก็ดังไฟแบบนี้ หม้องเก่าหม้องเดิมของเฮานี่แหละจ้า โอเค ตอนนี้ก็สิมาทำการใส่เห็ดปวกลงหม้อ เอาเห็ดปวกลงหม้อเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่า อ่า น้ำมันฟดแล้ว เฮาก็ต้องได้ใส่เห็ดปวกลงหม้อเนาะ ใส่ทั้งเบิดเลย นี่น้องหล้าก็ได้จีครึ่งได้พี่น้อง เพราะว่าคันสิใส่เป็นตอนจั่งซั้นมันสิใหญ่คะโดคะเด ในหม้อแกงน้องหล้าก็ใส่หัวสิงไคแล้วก็ตำมักเผ็ด ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่แป้งนัว ใส่ อ่า ขานอ แล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้อง ใส่ครบทุกอย่างแล้ว น้ำฟดแล้วจ้า น้ำฟดน้ำเดือดแล้วดดๆแดกๆ เฮาก็ทำเอาการเอาเห็ดปวกลงไปเลยเนาะพี่น้อง ค้างหม้อไว้ ตอนนี้นี่เฮากำลังพากย์เสียงอยู่ก็มีเสียงสอดแทรกหน่อยนึง เสียงหมาเห่าพี่น้อง อ่าโอเค ตอนนี้ก็มาใส่ยอดฟักทองกับดอกมันเนาะ หรือว่ายอดมักอึกับดอกมักอึพี่น้อง อู้ย มื้อนี้ก็เป็นอาหารพื้นบ้านของเฮาอีกแล้วพี่น้อง อีแม่เราก็แบบมักสุดใจขึ้นแบบน้องหล้าก็มักนะกินแบบนี้ ถึงหน้าตาบ่ค่อยดี แต่ว่ารสชาติอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อีแม่แฮงว่าแกงเห็ดปวกนะซ้ำเฮาแกงไก่เพิ่นว่ามันแซ่บได้ เฮาก็เออก็บ่ปานนั้นดอก แต่มันก็แซ่บอีหลี มันแบบเป็นแบบหวานๆหน่อยนึง แล้วก็หอมๆกรุบกรอบหั้นนะพี่น้อง แกงเห็ดปวกใส่ยอดอ่ามักอึก็ใส่น้ำหน่อยนึง ใส่น้ำเอาเจาะเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นความแซ่บ แบบเวลาเรากินเรากินแบบน้ำน้อยๆมันจั่งแบบอร่อยหั้นนะ เอาตอนนี้เราก็แล้วแล้วเนาะ หลังจากเราใส่อิหยังๆลงไปก็แล้วแหละ เราก็ปะแนวนี้เนาะ นี่เราก็ทำการมาจีสลีต่อนี่ สลีเป็นตะแพงจุปุขนาดมาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องอันนี้คือ
อันนี้คือพาข้าวแลงของน้องหล้ามื้อนี้เนาะ นี่แกงเห็ดปวกใส่ยอดบักอึแซ่บๆพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ อันนี้คือการแต่งข้าวเนาะของน้องหล้าเนาะมื้อนี้พี่น้องก็สิแต่งผ้าขาวแบบนี้เนาะก็เป็นผ้าขาวที่แบบข้าวสารนะพี่น้องข้าวสารด้วยไม้ไผ่หยังหั้นนะเฮาก็สิมาเอาข้าวนี่ไว้ในนี้เนาะแล้วก็ไว้หม้องกลางแบบว่าเคลียร์ๆหม้องกลางพี่น้องแล้วก็สิมาใส่อ่าแกงหรือว่าแนวกินเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องมากินข้าวแลงมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องมากินข้าวอ่าอันนี้ก็เป็นเห็ดปวกกับยอดหมากอึเนาะพี่น้องหรือว่ายอดผักทองเนาะแกงเห็ดปวกใส่ยอดผักทองพี่น้องเห็ดปวกอันนี้ก็เป็นเห็ดปวกกระดอหรือว่าเห็ดปวกโพนเนาะพี่น้องมันออกมายามนี้เป็นเห็ดปวกใหญ่ๆเนาะพี่น้องนี่น้องหล้าก็แกงเห็ดปวกมาก็สิพาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อแกงเห็ดปวกใส่ยอดบักอึแซ่บๆพี่น้องสะน้อยกินให้สะน้อยกินมื้อนี้พี่น้องให้เพิ่นจบคลิปของเฮามื้อนี้เพิ่นสิสดอันนั้นโอ้โหมามา <laughs> โฟกัสที่มา <laughs> แกงเห็ดปวกพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อสะน้อยเพิ่นว่ากินแกงเห็ดปวกแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง
ขอบใจบาบาตินะแม่
ป้าเป็นตาแซ่บขนาดสะน้อยกินนะ
ตั้งแต่
นางมาแต่ไห้เพิ่นว่าเพิ่นสิมีเมื่อยมากินแกงเห็ดปวกโอ้โหโคตรแซ่บเลยโอเคพี่น้องมื้อนี้น้องหล้าสิขอตัวส่ำนี้เด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ามื้อนี้สาวหล้าสิสิขอจบคลิปส่ำนี้พาพี่น้องไปกินข้าวก่อนสดหน่อยสดแกงใหญ่ๆตอนใหญ่ๆดู
ทุกวันบ่